อ่ะเดี๋ยวแล้วมันมาแล้วมันไปยังไงเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงอ๋อนี่ไง
อะไรวะ
ได้กรีดกล่องได้นาฬิกาจับเวลามา
เอาไปทำไมวะ
ใครเก็บไปวะเมื่อกี้
อิทล็อก กูไม่ได้เก็บนะ
ตรงห้องโถงมันมีนาฬิกา
นะ
มันกดทำอะไรกับนาฬิกาได้ก็ไม่รู้อะ
ผมเก็บเองพี่ผมเก็บเอง
นาฬิกาวะ
เออไอ้ฟุกเก็บไว้อะ
มันคืออะไรอะภู
ใช่มันเก็บนาฬิกาไปนาฬิกาจับเวลา
นาฬิกาจับเวลาเอาไปทำอะไรได้วะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไร
อุ๊ย
ไม่รู้งั้นผมวางไว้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 พี่เอาไปเลย
แล้วเมื่อกี้ กูก็เก็บ
นาฬิกาจับเวลาเข็มนาฬิกา
มันต้องมีจับเวลาอะไรสัก
แล้ว
ดิ
อย่างแน่
ตรง
เข็มนาฬิกา
อ๋อ ห้องหลักมีนาฬิกาอยู่ ห้องโถงเมื่อกี้มีนาฬิกา
เหรอ
ไปทุกคนเก็บปืนไว้
แล้วมันกด E กับนาฬิกาได้
เอาเหรอ
เออใช่มันกด E กับนาฬิกาได้
อ๋อทางนั้นก็ต้องเอาเข็มนาฬิกาไปใส่ข้างบนเลยนะ
เก็บปืนไว้เก็บปืนไว้
ไม่ๆตรงห้องหลักเมื่อกี้ที่เราผ่านมา
กูถือมีคัตเตอร์อะ
ก่อนถึงห้องครัวอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเดียนนาฬิกาเจอละ
นี่ไงห้องเนี้ยนาฬิกานั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไงเข็มนี่ไงนาฬิกา
กด E เอากูคงต้องถือก่อนสินะ
มึงต้องเอามาใส่อินสแลกไว้ก่อน
ฮะ อ่ะใส่ละใส่ละ เอ้ยเมื่อกี้กี่โมงอะบ่าย
ทีนี้ก็
สองใช่ปะ
10 บ่าย 2:35
2:35กด E หยุด
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเออเข็มยาวเข็มยาว
เข็มยาวพี่เข็มยาวต่อไปเข็มยาว
เข็มยาว
ไปเลข
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข็มยาวเลขเจ็ด
เจ็ดเลขเจ็ด
มัน เลื่อนไม่ได้วะเฮีย
อ๋อพี่ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆพี่ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆพี่เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อย
เอา ไอ้เหี้ย
อ๋อถอยหลังใช่ไหม
เออเข็มเออเข็มมันเริ่มอันนี้แล้วอะเออคือ
มันไม่ไปดิพี่ต้องเลื่อนไปข้างหน้าพี่ต้องเลื่อนไปข้างหน้า
เออกูเข้าใจละกูเข้าใจละกูเข้าใจละ
เออมันไม่ไปว่ะเอ้ยไม่เออมันต้อง
กูเข้าใจละกูเข้าใจละ บ่ายสองอะไรนะ35ใช่ปะ
เออเดเค ใช่ใช่35ไม่ไม่ไม่มึงเอาเข็มสั้นไปทิ้งไว้
ไปเลขเจ็ด
นี่ไง
ที่เลขเจ็ดอะแล้วมึงค่อยไปเดินเข็มยาวหรือเปล่าวะ
เออนั่นไหนได้ละ
นี่ไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ใช่เออ นี่ไงนี่ไงได้อะไรอะ
เสียงอะไรปลดล็อก
กุญแจ
กุญแจ
กุญแจซักรีด ใครจะเก็บ
กุญแจห้องซักรีดเก็บมาเก็บมา
เก็บเลยเก็บเลยเก็บสักคน
เก็บกันเลย เก็บกันเลยสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่หนู
ไอโซเก็บมาก็ได้
อ่ะกูเก็บแล้ว
เธอไปเดินเล่นเฉยๆอ่ะทุกคนมีปืนพกติดตัวกันสะ
เก็บแล้วกันละ ใครใครไม่มีใครไม่มียาวะ
คือเขาเก็บปืนไม่ได้
เดี๋ยว มีใครใครไม่มียาบ้าง
กูมียากูมียาอยู่มียากับ
หนูไม่มี
ยา
รองเท้า
อะไรเลย ตัวหนูโล่ง
ผมไม่มียาแล้วดิผมตายก่อนอะยาเลยตก
เหรอ เอามานี่มานี่มานี่เดี๋ยว
ประตูนี้เปิดได้ปะ
เฮ้ย
มึงเอาซุปกระป๋องไปแดกแล้วกันนะ
ไม่ได้
นี่นี่นี่เอาซุปมะเขือเทศไปกิน
โอ้โฮ แม่งเอ๊ย
มาเอามา
ได้ยินชื่อแล้วขนลุก
ประตูห้องซักรีดใช่ปะที่มันบอก
ถ้าเป็นชีวิตจริง ถ้ากินเข้าไปจะเป็นยังไงกัน่นะ
ใช
แต่ว่าน่าจะเป็นห้องนี้ดิเดี๋ยวประตูเนี้ย
อร่อยดิ
เปิดดู มึงต้องถือกุญแจก่อน
แต่มันอยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ?
มีล็อก
พี่ก็วางกันแหละ
เฮ้ย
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 ได้ละ
Oh, sorry, dude. I thought you were one of the brothers for a second there.
ไอสัตว์ มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยตกใจหมด
Dude, you have no idea how good it feels
อุ๊ย
ไอเหี้ยแต่
to see
ขอโทษ พอดี
เหี้ย
another person's face who's not trying to kill me.
แค่เดินผ่าน มาเลยสงสัยอ่ะ
Listen, I'm in the same situation as you right now, dude.
เออฉันมีในความคิด ดีๆ แล้วอ่ะคือถ้าไม่ใช่คนแปลก หน้านะเพราะฉะนั้นไม่ต้องฆ่ากู
We don't have a lot of time.
มึงน่าสงสัย
กูข้าม
There, the garden.
เรามีเวลาไม่มากแล้วไป
เอาจริงเปล่า
That's our best way out of here.
หมามันเพิ่งเดินเข้ามาในนี้
กันเถอะ
They've, like, chained off the whole porch, but there's a door
ไม่ใช่เหรอ?
ตรง นี้คือสวนหลัง
over there.
บ้านคือมัน
I saw the brothers with the key not too long ago.
เป็นมุมที่ดีนะแต่ว่า
Well, I'd say the pig was a big success.
อะไรวะเนี่ย
You really should trust my ideas more often.
You weren't the one that had to catch it.
พี่ชาย มันมีกุญแจวะ
Did you find that other guy? The dumb one with the baseball cap?
He got away.
I notice the clock's been open, so they've gotten this far.
ตามหา คนเหรอ ไอคนที่ใส่หมวกเบสบอลไง
But don't worry,
ไอเหี้ยนี่ ไง
he'll turn up eventually.
เฮ้ย
ทำไมกูหอน
ต้องจูก่อนต้องจูก่อน
เราต้องไปห้องนั้นนะดิเราต้องไปห้องนั้นนะดิเก็บยิงมาเลย
อะไรวะ
ก็ต้องลุมยิงอ่ะ
กระหน่ำ
ต้องจูก่อนต้อง
คนมีกระสุนก็ไปกันเลยหรือให้
กระหน่ำเลย
โลโลโล
หนูไปแท้ง
กระหน่ำเลย
ไม่เมื่อกี้มึงต้องแก้ pattern โต โต
มันแก้ไม่ได้มันไม่มีให้แก้เลย โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึกด้วยดิ ตายตาย ตายแล้วตายแล้ว
ตายเหรอ
ตายจริงเปล่า
ตายดิเลือดกระเด็นเลยเนี่ย
ตายตามไปละ
<coughs> กุญแจแมงมุมพี่กุญแจแมงมุม ขวดแก้ว
North
ที่มึงอ่านเมื่อกี้โต
East South East
หยิบ
กระสุนปืนพกโอเค
ใช่แต่คือกูไม่รู้ไงว่ากูต้องหันไปทางไหนอ่ะมันมีอยู่สามทิศใช่ไหมแต่กูไม่รู้ไงว่ากูต้องหันไปทางไหน
เอ้ย เดี๋ยวทำไมเราเหลือกันแค่สองคนอ่ะ คุณโซ คุณโซอยู่ไหน
ก็
อยู่ในห้องสิงโตนี่แหละ
พี่โซ
อ๋อมันต้องอ่านตามมานี่นี่
อ่านแล้วแต่ว่ามันต้องทำตอนไหนมันมีอยู่ตั้งสามช่วงอ่ะ
ที่บอกว่า
พี่โซเรายังทำไม่ได้พี่มันให้กุญแจเราไปก่อนอ่ะ
น่า กุญแจ
ใช่ไหมถ้างั้นก็ไปกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันลุกเหรอ
ไม่นะ
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยชนได้ด้วยวะเตะแม่งไอ้เหี้ยเตะ
ไม่ได้ลุก
เตะแม่งเตะแม่ง
เตะแม่งเลยคุยหึหึ
แม่ง
หึ
โว้ย
หึเก่งเก่ง
นี่ลุกกันหนำ
ถ้า
เจ๋งเหรอ
เนี่ย
แม่งลุกขึ้นมาหยุม
เก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋ง
ลุกขึ้นมาแล้วอ้า อะไรแดกพวกเราไอ้เหี้ย สว่างดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยยาวจัด เหมือนกูเก่งมากอ่ะ
มึงเก่งไงไอ้สัตว์กูถึงให้มึงอ่าน
ทาซาเลเก่งสุดเดียวดาวของเราเปล่า
มีใครเจ็บป่ะตอนนี้มีเหล้ามียามีซุป
อะไรเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาจริงป่ะดูเลือดตรงไหนยังไม่รู้เลย
ดูที่หน้าจอถ้าหน้าเริ่มแดงแปลว่าเจ็บ
เขาเรียกว่า Demon Spawn at the Corner เหรอ
อ๋อ อุ้ยเสียงอะไรวะ
เอ่ม มี อ๋อเป็นประวัติของไอ้คนที่ยิงเมื่อกี้อะก็คือแบบว่ามันติดอยู่ในห้องนี้แล้วมันก็หิวมาก แล้วเหมือนแบบว่าที่เนี่ยมันมีมอนวางที่อะไรสักอย่างเหมือน ไข่เหรอมันแบบเป็นจุดเกิดมอนอ่ะ อืม
จุดเกิดแต่ว่าไอ้นี่มีโอกาสมี
แล้วทีเนี้ยมันอ่ะมันก็เลยไปเก็บพวกไอ้พวกเนี้ย ใช่ป่าวะ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอมันเก็บไปสักพักมึงมันเป็นอ๋อมันเป็นแค่คนเก็บขวดมันเป็นแค่คนเก็บขวดแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันต้องมาติดอยู่ที่เนี่ยแล้วก็มีคนมาพังประตูมัน
ไอ
อืม เออ
อ๋อพี่ไอตัวที่เรายิงอ่ะมันเคยเป็นคนมาก่อนแล้วมันก็โดนทดลองให้กลายเป็นนี่
ใช่มันติด มันติดอยู่ในห้องนี้แล้วทีเนี้ยมันก็แบบว่า ตุยเย่ตุยเย่มันบอกว่ามันขวดอะไรวะ bottle อะไรวะ
นี่ไงขวดผมมีเนี่ยขวดตรงเนี้ย ผมวางให้
เออ
ลงเหรอ
ขวดแก้ว
อ๋อ มันเป็นขวดแก้ว ขวดเก่า
โอ้ยชน
มันเราสามารถเอาไป interact กับ monster ได้เฮ้ยเอาเราไปใช้กับ monster ได้วะ
แล้วรองเท้ากูไว้ใช้กับอะไรวะ
นี่ ลองดิพี่ลองเอาไปใช้ดิเนี่ย ใช้มัน
ใช่ไงวะ
แป๊บนึงหนูขอออกที่ปลอดภัยก่อน
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอะ
ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ
เราได้อะไร
ฟื้นฟื้นมาแดกต่อ
อะ ไม่
รอเตรียมกระสุนปืนในนี่แหละ
ไม่แล้วคือรองเท้ากูเอาไปใช้อะไร
ไม่อะ รองเท้าเอาไปใช้ตีกับ monster หรือเปล่า
เนี่ยกูถือเนี่ยรองเท้าเนี่ยเอาไปใช้อะไร เฮ้ย
อืม
เสียงอะไรอะ เมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่รู้ว่ะต้องไปห้องต่อไปหรือเปล่าวะ
หนูว่าลางสังหรณ์ไม่ดี
มันไปไม่ได้
ไม่ได้ล็อก
เปิดไม่ได้เลย
แล้วถ้าได้กุญแจอะไรมา
อ๋อมันอ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วมันไอ้ที่มันในกระดาษอ่ะมันหมายถึงต้องหาขวดไปราดใส่
เออ
monster เว้ย
เอาขวดไปราดใส่ monster
มันจะมีขวดอยู่รอบๆแถวนี้แหละมันบอกว่ามันจะมีขวดเยอะแยะเนี่ยมันวิ่งตามเก็บขวดอยู่
ราดใส่คนเลยนะ
เฮ้ย
รู้เหรอหรืออะไร
เอ้า ฮะ
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่เสียงมาจากตรงนี้
ไม่เสียงจากตรงกูเนี่ยแหละ กูเอาขวดมาปาใส่ไอ้ตรงวัวเนี่ยไอ้วัวเคียเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรเลย ไปไงต่ออะ
โซเราต้องไปไหนต่ออุ้ย
เฮ้ย
พี่การ
กูยิง
อย่ามั่วพี่อย่ามั่วอย่ามั่วกระสุนเรามีจำกัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รองเท้าตีหน้ามัน
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ว่า
ทุกคนทุกคน
พี่อยู่ไหน
โซ่อยู่ไหน
ไอ้ ไอ้ทางมันมีมอนทางเก่าเราใช่ไหม
ใช่
เอ้ยหรือเราต้องกลับไปหามัน
ฮะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อคือเราต้องกลับไปทางเดิมหรือเปล่า
ทางเก่าเราไม่มี
มันเป็นกุญแจเราได้กุญแจแมงมุมมาเราต้องกลับทางเดิมก่อน ฆ่ามันก่อนไหม
เออ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ใช่มัน ยิงแม่ง เก่งเจ๋งเหรอแล้วทำไมต้องเป็นกูอ่ะไอ้สัส
อ้าวคุณโซ
กูโดนแดกแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 
คุณโซ
สวย
พี่โซเอายาไปพี่ผมมียาให้อ๋อพี่มีอยู่นี่หว่ากินเลยกินเลยกินเลย
มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีสองขวดมีสองขวด
พี่การกระสุนเหลือเท่าไหร่
ดึกดึกดึก
หก
ผมเหลือหนึ่ง ชิบหายแล้ว
ใช่เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีสองตัวเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบมันมีอีกมีสองตัว
กระสุนจะหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ตายแล้ว
สวยอ๋อกระสุนหมดแล้ว
ผมกระสุนหมดแล้ว
เหี้ยแม็กสุดท้ายแล้วนะ
หมดเหมือนกัน
แม็กสุดท้ายแล้วนะ
เชี่ยเอ้ย มันขวางทางอ่ะเราต้องยิงมันทิ้งอ่ะ
เออ
แล้วถ้าเรากลับมาแล้วแบบไม่ได้อะไรกลับไปเลยเนี่ยเสียดายกระสุนอยู่นะ
ใช่ไอ้เหี้ย เอาไอ้สัตว์เกะกะกูอีก ต้องใช้ยาละเจ็บ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนปืนด้วยว่ะทำไมไม่มีใครเห็นเลยวะ
ฮะ
เดี๋ยวโอ้ยเฉย
มีด้วยเหรอ
พี่โซ พี่ต้องคุมกันพวกผมแล้วเพราะว่าตอนนี้ลูกปืนผมหมดแล้ว
มีดิ
โซ่พิการ
กูก็ได้แค่แม็กเดียว
ว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ววะ แม่งสงสัยมาเสียเที่ยวเลย
เหี้ย
ทุกคนมีเหรียญเท่าไหร่เนี่ย
สอง
ไม่มีเลย
กูมี2เหรียญ
ไม่มี
กูเก็บมา2เหรียญจะเอาอะไร
มี2เหรียญไหมกูมีอยู่3เหรียญอะเดี๋ยวไปกดกระสุน
5 เหรียญ แล้วประตู
กระสุนมันเฮ้ยกระสุนมัน2เหรียญ
แมงมุมเราต้องไปเปิดไหนอ่ะ อ๋อ
อันนี้เปล่าไอประตูนี้ยังเปิดไม่ได้นี่
พี่โซ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
นะ
ซื้อกระสุนก่อน
คุณพรีใจเย็นอย่าเพิ่งเปิด
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้วเปิดให้ละ
ไหนอะไหนอะไหนอะไหน
พี่โซ
นี่ไงแปลว่าเราต้องกลับมา
วะไหนวะไหนวะ
พี่โซผมอยู่นี่ผมอยู่นี่อยู่ทางไอ้นี่
อ๋อนี่ไง
ตัว
ขอ
อ๋อ
ซื้อกระสุนให้ผม
เนี่ย
เนี่ย
หน่อยพี่
ไอ้โซเก็บไปเก็บไปจากกูเนี่ยเก็บไป
กระสุนหมด
เก็บเหรียญข้างหลัง
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เนี่ย
เอ้ยซื้อยังวะ
หลัง
อ๋อต้องถือเหรียญก่อนเหรอวะ
ไอ้ฟุกไอ้โซเอาเหรียญมาก่อนเอาเหรียญอีกไปเพิ่มก่อน
ถือเหรียญ หนึ่งสอง ไงหยอดไป2เหรียญละเอามาเหรียญหนึ่งเอามาเหรียญหนึ่ง
ไอ้ฟุกอะ
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเลยไม่มีเงินกดน้ำ
ที่ฟุกอะ
ผมว่า
อ่ะขอเงินเติมบัตรเติมเกมหน่อย
ทิ้งแล้ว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 
ขอเงินเติมเกมหน่อยฮะ
เนี่ยที่พื้น
ไม่มีเงินเติมเกม
พื้น
แล้วกูอยากรู้ว่ารองเท้าอะเอามาทำเหี้ยอะไร
อ่าโอเค
เอามาให้หนูไหม <chuckles> พี่ใส่รองเท้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่โซพี่กดอะไรมาเนี่ย
ไม่ รองเท้าเนี้ย
อ๋อของพี่
เนี่ย รองเท้าเนี้ย
กระสุนปืนพก โอเค
ใครขโมยไป
เดี๋ยวทิ้งกระสุนให้
เอาไว้ทำเหี้ยอะไรรองเท้า
พี่มีเหรียญหนึ่งอะ
เอ๊ะทำไมมันทิ้ง
เฮ้ยมีเสียงว่ะ
แม่งทิ้งได้ทีละแม่งทิ้งได้ทีละกล่องเหรอ
มันทิ้งไอ้ทีกล่อง
ทุกคน
พี่โซเหรียญ
เตรียมตัวให้พร้อม
ได้กี่นัดอะได้กี่นัดอะ
เสียงวัวอยู่ข้างหน้ากูเลย
ผมได้ห้าผมได้ห้า
เสียงวัวอยู่ข้างหน้ากูเพื่อน
ไม่เอาใช่ไหมการ กระสุนมีกี่นัด
เตรียมตัวให้พร้อมฮะ
มีอยู่แม็กเดียว
ทุกคนแม็กเดียวหมด
แม็กเดียวคือ5นัดใช่ไหม
เออ 5 นัด
แต่ข้าวมีอะไรเลย
ข้าว
เข้าตัวเปล่า
มีอะไรก็เก็บบ้างดี
เต็มเลย
ถือนี่ให้พี่
มีอะไรก็เก็บบ้างดีเฮ้ย
ถือของพวกนี้ไว้เผื่อว่าต้องใช้อีก
กูเปิดประตูแล้ว
กูเปิดไว้
มาอีกแล้ว ทุกคนถือปืน
ถืออยู่
เฮ้ยการโอ้โห
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เชี่ย
นี่มีกระสุนปืนตัวนี้มีกระสุนปืน
เอาแล้วผมเอาแล้ว โอ้ เชี่ยเอ้ยลูกปืนหมด
กูเจ็บอ้าว
ไอ้เหี้ยเล่นถาม
พี่การมาเอายาพี่มาเอายาพี่
จริงว่าเล่นคนเดียวมันจะหากระสุนยังไงวะ
ไม่ต้องได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีตัวนอนอย่าเพิ่งไปปลุกมันมีตัวนอนอยู่ตรงนี้
อุ๊ยสัตว์ กลับ
ไอ้เหี้ยล็อกว่ะตรงเนี้ย
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ล็อกว่ะ
กลับไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนพี่ไปทางนี้ก่อน
หรือว่าต้องไปวะ
ไปทางนี้ก่อนทางนี้ไปได้อยู่ไปทำอะไรก็ไม่รู้
ทางนี้ทางนี้
เอ้ยกระสุนกูขอ
มีเหรียญเฮ้ยได้เหรียญแล้ว ใครอย่าเป็ด <laughs> ปิด เฮ้ยเดี๋ยวมีกล่องวะเดี๋ยวกูลองแกะกล่องก่อน
เขี่ยวสิ <laughs>
อะไรเนี่ยล็อกหยิบ
ไล่เกิด
เราเก็บอ๋อเอาไว้นี่มั้งพี่อ่ะพี่เอาไปเลยทิ้งมาละ
คืออะไร
มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ไขประตูมั้งเฮ้ยตรงนี้มีทางต่อพี่
อ๋อเอาไว้
ใช่
เตรียมปืนไว้เตรียมปืนไว้เตรียมปืนไว้
Open the certain อ๋อมันเป็น lockpick ว่ะ เราสามารถเอาไป lockpick พวกของ
แล้วไอ้เหี้ยนี่ทำอะไร
พี่ระวังนะ
มันปลุก มันจะปลุกหมา
กูเข้าใจแล้ว
อ๋อ
ถอยออกมาก่อนไหม
เฮ้ยเอา อย่าเหอะไอ้เหี้ยกระสุนเป็นกระสุนไอ้เหี้ย
กูเอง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 
เป็นกระสุนพี่เป็นกระสุน
อย่าเลย
กูอยากรู้มันจะได้อะไรเหมือนกัน ไม่เป็นไรถ้าตายเดี๋ยวกูแทงให้
เฮ้ยได้ว่ะได้กระสุนคืนมา5 นัดเหมือนกูหา
เสียงก็ดังเลยไม่ใช่เหรอ
ได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้อะไรเลย
อ้าว
เออ
อันนี้ป่ะที่ได้
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยกระสุนโอ้โหกระสุนเพียบเลยอันเนี้ยเออว่ะเออต้องเล่นมันบังคับเล่นบังคับเล่น
กุญแจอ๋อกุญแจ
นี่ไงเราได้กุญแจแล้ว workshop key
หยิบเลยหยิบเลยพี่โซหยิบเลยพี่โซหยิบเลย
แบ่งกระสุนไปหน่อยพวกมึงอะ
อะ
แบ่งกระสุนไป
ผมมี เนี่ยโอ้ขอบคุณมากพี่
เฮ้ยอันนี้ยาเนี่ยซุปมะเขือเทศเนี่ยยา ขวดแก้ว
ไอ้กล่องที่ล็อกนี่มันต้องใช้ lockpick เปล่าวะ
ได้ขวดแก้วแล้วขวดแก้วไปทำอะไรวะ
โอ้ยบัว
เนี่ย
อย่าตกใจอย่าตกใจอยู่เฉย
ระวัง
เฮ้ยกูจะตี
ล่วง
เฮียได้ใช้เลยกู
ได้ใช้เลย กดนั่งได้เหรอวะเฮียเกมเฮียเนี่ย
เฮ้ยกู
อะไรอะ
อะไรวะ
พี่โซพี่โซลองเอาไอ้นั่นดิเอา unlock อะ
ผนัง ผนังมีชีวิต
เนี่ย
เอา unlock อะ
เฮ้ย
unlock อะไขดู
กล่องนี้เปล่า
เอาเหรอ
เออเหรอ
เอ้ยได้เลยวะได้
กล่องนี้เปล่ากล่องนี้เปล่า
เฮ้ยกระสุนปืน
ได้พี่
ฮะ
ไหนพี่ได้กี่นัด
ปืนอะไรปะ
ได้5 อันเอ้ยได้5
กระสุนปืน
นัดเหมือนเดิม
อ๋อส่วนปืน
พี่ขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง
นี่ไม่ให้อ่านอะ
ขอนัดหนึ่ง
ผนังยังมีชีวิตอยู่คุณได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ร้อยกล่อง
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
เนี่ยตรงเนี้ยมีโน้ตเขียนไว้อะ
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
ฮะ
อะไรอ่ะเอ้ยมีขวดยา
โอ้ขอบคุณมากพี่
พอดีเลยกูไม่มียา
เนี่ย
มัน
ไอ้โซไอ้โซมีตรงนี้อีกอะ
ทุกคน มันมีโน้ตเขียนว่าผนังยังมีชีวิตอยู่คุณได้ยินไหมด้วยระวังด้วยนะ
อะไรอะ
ใช่ไม่ได้ยิน
ตายแล้วตายห่าหมดแล้วสองตัวนะยิงทิ้งไปแล้ว
มันบอกผนังอะ
อะไรวะ
ผนัง
ผนังยังมีชีวิตอยู่คุณได้ยินไหมในโน้ตอะตรงโน้นอะ
ไอ้กล่อง
ผนังมีชีวิตเหรอ
ทายชิ้น
ใช่มันเขียนผนัง
บ้ามันแปลว่า
เฮ้ยมีใครอยากกินมีใครอยากกินชาปะ
มันแปลว่ามันแปลว่านี่มันแปลว่าฉันมีชีวิตอยู่มีใครได้ยินไหม
อ๋อ อ้าวเหรอ
เออ
อะไรโซ
มันคุยผ่านผนังไง
มันเขียนผนัง
ใช่มันคุยผ่านผนัง
อ๋อ
อ้าวไอ้เหี้ยล็อก <laughs> แล้วกุญแจ
ล็อก
ไปอีกทางหนึ่งไม่อันนี้เป็นทางที่เรามาแหละไปอีกทาง
อ๋อเหรออ๋อมันตันใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องเปิดจากข้างในตันเหมือนกัน
แค่นั้นก็
ผนัง ยังมีชีวิตอยู่คุณได้ยินไหม
ไอ้เหี้ยสนุกเฮ้ยสนุกว่ะสนุกว่ะ
แต่สนุกอยู่
เฮ้ยสนุกว่ะสนุกว่ะสนุกสนุกสนุก
คือ Resident Evil Resident Evil
หนูไม่ ชอบ
พี่โซ
อืม
ทางนี้พี่ลองไปทางนี้ก่อนทางที่เรามา ทางนี้ยังไม่ได้ไป
เออเอออ๋อทางนี้เหรอ
ใช่ใช่เราต้องเตรียมปืนไว้
นั่นมาทางเก่า ไอ้เหี้ยมันทางวนไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตัวเหี้ยนี่มันนอนดีว่ะ
อ๋อ
ก็ที่อันนี้มันมีนี่ไง
ไอ้เหี้ยมาเลยสัตว์ตื่นเลย
สองตัว
เฮ้ยระเบิด โดนแดกไอ้เหี้ย
สองตัวสองตัวสองตัว
ตายเลยเหรอ
ยิงปืนหมดลูกปืนหมด
โอ้ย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 
ชิบหายแล้วพี่การ การตายยัง
ยัง โอ้ยโอ้ยกูโดนเจาะ
พี่การ
การหาอีกการหาอีกกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
หัวอ้าฮะ อ้า
อุ้ยมีการตาย
การจะตายหาแล้วการ
อ้า
ชิบหาย
ชิบหาย
การจะตายหา กระสุนหมดแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแทงให้ไปค่ะ
กระสุนหมดเตียกระสุนหมดวิ่ง
แล้วกูไปเกิดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ชิบหายกระสุนหมดเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไล่กู
เออไอ้เหี้ย อ้าวว่าไง
พี่
พี่โซพี่การ
ฮะ
ลูกปืนหมดแล้วลูกปืนหมดแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไปช่วยพี่โซหน่อยไปช่วยพี่โซหน่อย
เดี๋ยวเราไปแทงให้เดี๋ยวหนูไปแทงให้เดี๋ยวหนูไปแทงให้
ใครมีเหรียญบ้างใครมีเหรียญไปกดกระสุนมาไปกดกระสุนมาใครมีเหรียญอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
หนูแทงให้หนูแทงให้ทำไมมันเลี้ยวพี่อ่ะ โอ้ยเย็นแม่
ตาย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  ไอ้เหี้ยสอง
โอเคสวย
ตายหนึ่ง
นัดสุดท้ายแล้วกู
สวย
ไอ้สัตว์ปลา
พี่โซออกมาพี่
เอ้ยกูมีอยู่สองเหรียญอ่ะน่าจะ
ขวดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้
พี่โซออกมาพี่ไปกดลูกปืนหน่อย
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยกูขังตัวเองไว้ในห้องแม่งเลย
ผมไม่มีอะไรแล้ว
ขังตัวเองไว้ในห้อง
ตอนนี้ไม่มีลูกปืนเลย
หนูก็ยืนเอาตัวไปบังนะแต่มันไม่กัดหนูอะ
เดี๋ยวไปกดกระสุนมาก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันมี
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงกูวิ่งไปฝั่งนู้นหน่อยวิ่งไปฝั่งนู้นหน่อยกูเปิดประตูให้อ่ะวิ่งไปฝั่งนู้นหน่อย
อีกแล้วเหรอ ฝั่งไหน
ไปดิฟุกวิ่งไปวิ่งไปไอไปประตูที่มันปิดอยู่อ่ะ
ฮะประตูไหนวะ
นั่นฝั่งนู้นน่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ล็อกอะ ตรงนี้ล็อกอยู่แต่ต้องฝั่งนู้นหรือเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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 
ไอตู้อ่ะไอตู้ที่
กำลังไปกำลังไป
โอ้
มันบังอยู่อ่ะ เดี๋ยวกูคอยกดให้ไป
พี่การเดี๋ยวผมอยู่กับพี่คนหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไม่ต้องอยู่กับกูไปเลยกูป้องกันตัวเองได้
แทงให้
อ๋อมันมีอ๋อมันมีนะกูดูกูมาแล้วกูมาแล้วไม่ทันว่ะ
เปิดดิเปิดดิ
โอเคโอเค
ไปดิไปเข้าไปเข้าไป มีอะไรไหมตรงนั้นอ่ะ
มาพี่ผมอยู่กับพี่ ผมอยู่กับพี่เอง
มันมีอะไร
มี รูปปั้นมีกุญแจตะขาบว่ะ
ไม่ใช่มันมีอะไรให้กดไหม
เออ
ล็อกประตูไว้อะอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มีแสดงว่าแบ่งเป็นสองฝั่งเลยวะ
ไม่มีเหรอ
เอ้ยทางนี้เข้าได้
พี่การไปไหนพี่
เธอมานี่ไหมสลับฝั่งกับเขา
โอเค
ไปเปิดประตู
เออโอเคโอเคเจอ safe zone แล้วเจอ safe zone แล้ว
โอ้ไม่ทันแน่เลยเฮียไม่ทันไอ้สัตว์
ไม่ทัน
ไม่ไกลจัดเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันต้อง
เออ
ฝั่งกูอะต้องไป
พี่อยู่ไหน
หาทางให้
เอองั้นฟุกเปิดพี่หน่อย
พี่
เด้ผมอยู่คนเดียวเหรอ
พี่มาหยอดเหรียญ
เออเพราะตรงมึงไม่มีอะไรแล้ว
มียา
กุญแจตะขาบ
คุมให้ไหมให้อยู่ข้างไหน
มากับเขาหน่อยเธอมาอยู่นี่ก็ได้มา
โอ้ มือไอ้เฮียนั่นนี่หว่าไอ้สัตว์
ฮัลโหลประตูปิดพอดี
เฮ้ยกูมีกระสุนกูหยอดกระสุนให้เพียบเลยทุกคน
เอาผิดทาง
ตรงนี้ safe zone นะ
ใช่กูมาตรง safe zone กำลัง กดกระสุนให้พวกมึงอยู่เอาการเอาไป แม่งเสือก drop ได้ทีละนัดไอ้เหี้ยกูเชื่อเลย อ่ะการเอาไปอีก5
ไหนวะ
นัด5 นัด
ครบแล้วกูครบ5 นัดแล้ว
พี่
เอาไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวขอลูกปืนหน่อยผมไม่มีลูกปืนหมดแล้วกำลังไป
เอาเหรอ เอาไปให้ฟุกอะ ไอ้เหี้ยสนุกว่ะสนุกว่ะ
มันมีประตูที่ว่ามือไอ้เหี้ยนั่งขาดอะ
เออเปิดประตูหน่อย
อ๋อ เอ้ยไอ้กุญแจแล้วไอ้กุญแจที่กูได้มาเนี่ยไปเปิดตรงไหนวะ
ประตูนั้นเปล่า
พี่ ขอลูกปืนหน่อยพี่ขอลูกปืนหน่อยผมอยู่นี่
เฮ้ย
พี่วิ่งสวนกันทำไมเนี่ย
ประตูที่มันอันนี้เปล่า ปุ๊ก อ๋อ ประตูนู้นประตูฝั่งนู้นไอ้โตที่ว่ามันล็อกทางเชื่อมอะขาเปิด
อ่ะ
พี่ผมจะเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะว่าตอนที่เป็นแอนิเมชันน่ะตอนที่มันกัดเราอยู่อ่ะอย่ายิง มันเป็นลูกปืน
เหรอ
มันไม่เข้า
เนี่ยอันนี้
ใช่
ไปไหน
เปล่าโซ
อ๋อ
รอด้วยทุกคนอย่าทิ้งหนู
ใช่ไหม ใช่
เนี่ย
โอเค
ประตูทางเชื่อม
โอเค
ตกใจหมดเลยให้ตายเถอะ
ไปเปิดนาฬิกาแล้วก็รีบมาเปิดนาฬิกาแล้วรีบวิ่งมา
งั้นก็ เปิดใน ข้าวิ่งไปเดี๋ยวพี่ทำเองพี่ยังในคอมพี่เร็วว่ะ
อ่าโอเค
พี่โซมีลูกปืนกี่นัดพี่ตอนนี้
มีอยู่5 นัด
โอเคผมมีสอง
ไป
นี่อันนี้เนี่ยมีอยู่
แต่เราไม่ต้องเอาของข้างนอกแล้วใช่ไหมมันมีกุญแจตะขาบด้วยเนี่ย
ไม่
เอามาพี่เข้ามา
ฮะมีคนจะตะขาบเหรอ
กุญแจตะข่ายยังไม่มี
ยังไม่มีนี่
เออ เอาไงอยู่ข้างนอกก่อนไหม
การเร็วการเร็วไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัส
กูมาเดินตรงช่วงแรกกูว่ากูกดวิ่งแล้วมันวิ่งไม่ติด
เดี๋ยวจะให้หนูไปนี่ให้
พี่ตามเอง
มี
มัน bhop ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ มันโดดไม่ได้เหี้ยเกมเหี้ยนี่โดดไม่เป็นไอ้สัตว์
อะไรวะ
พี่การวิ่งมา
อีกนิดนึงพี่เร็วอีกนิดนึงวิ่งเร็วกว่านี้
แล้วถ้ากูยอมให้ประตูมันอยู่หน้ากู
เร็ว
ไม่ได้ว่ะถ้ามีคนหนึ่งอยู่ข้างนอกอ่ะเอ้ยมาทันว่ะ
เร็วเอ้ย อีบ่ายเอาเกือบ
ที่ด่านทันไอ้เหี้ยทันพอดีเลย
เจ็ดเสี้ยววินาทีมากเวอร์
กู เปิดหมดแล้วอ่ะมันเหลือแค่ทางนี้แหละ
ก็ต้องไปแล้วแหละ
เอ้ย
เฮ้ยจบ
เฮ้ย
chap เหรอจบ chapter เหรอ
จบเอ้ยปิดประตู
เฮ้ยกูถามจริง
อือ
เอ้ย
มืดเกิน
เฮ้ยจบ
เอาจบเหรอ
chap แรกไอ้สัส
จบเหรอ
ใครปิดไฟ
ไอ้เหี้ยจบ chap แรก
อ้าว ไอ้เหี้ย
จบ chapter
นั่นเราห้องตะขาบคืออะไรอะ
connecting
Continue in the basement chapter
เออ เหี้ย chapter ใหม่อยู่ที่นี่เหรอ
แล้วห้อง
ใช่ใช่อยู่อีกห้องหนึ่งมันมีอีกแบบหนึ่ง
เหี้ย สุดยอดเลยว่ะไอ้สัส
มันเยี่ยมัน
เออเกมดีเกมดีเกมดี
เฮีย Resident Evil ROBLOX
เอาหนูกลับ
บัตร
เอาหนูกลับไปเล่น Wuthering Waves หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ชอบเลยบรรยากาศมันมืด
ไอ้เหี้ย เล
ไม่ไม่เธออยู่ด้วยกัน
Resident Evil
อยู่ด้วยกันเป็นภาระยืนนิ่งๆอยู่ห้องเกิดจบ
Resident บัตรยิงหมู
Resident Evil บัตร ROBLOX ไอ้เฮีย
วิ่งไปตาย
Thank you for pay ไอ้เฮียสุดยอดเลย
เหี้ยแตงยู
Thank you
แล้วเมื่อไหร่มันจะตัดหน้าจากหน้านี้ออกเนี่ย
ออกเลยก็ได้พี่เพราะมันให้เหรียญเราละไปออกเร็วเลย
อ่ะ
กดอะไรไม่ได้
ใช่ออกเข้าใหม่
โอเคก็ reset ตัวละคร
ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่เลยพี่ออกเข้าใหม่เลย
กด reset ตัวละครเนี่ย
เอาเข้าใหม่เหรอ
เอาเข้าใหม่เลยเหรอ
ใช่ออกเข้าใหม่เลย
จบเลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่จบแล้วจบแล้วอันนี้มันให้เหรียญแล้วนะ
ถ้างั้นก็ต้อง อ๋อ
ไม่อีก chapter หนึ่งอยู่นี่
โรงฆ่าสัตว์
เฮีย ก็เดี๋ยวไว้ต่อกัน chapter หน้าครับ